สวัสดีกันด้วยครับกลับมากันต่อ คือทำไมต้องไปคลิปสองตอนนั้นที่คลิปมันยังไม่เยอะ ก็แต่ตอนที่ผมไม่ชี้จำได้ไหม ตอนนี้มันจะดับหน้าจอไว้เวลาเราทิ้งไว้อะ นั่นแหละ มันจะทำให้ คลิปของเรา เสียไปเลยก็เลยต้องทำตอนที่สองใหม่เนี่ย นี่กับ นะ มันเวลาเช้าแล้ว โอ้ยอือหืออะไรครับ เฮ้ยอือหือ ฆ่าทิ้งมันเลย โอ้ย น่าเบื่อ การเอาตัวรอดจากจากคนธนูมาทำเพื่อ อะไร โอ้ยใครมา จ้าเอเลย จ้าเอจ้าเอ อย่า อย่าไปฆ่าคนอืม โอ้ยมันเล่นยากชิบหายว่ะไม่อยาก เออโอ้ย โอ้เป็นอย่างนี้เล่นยากชิบ โอ้อยากตายตายเบื่อ ไม่ไม่ใช้ไม่ได้ผลวะเล่นหมดเลยเนี่ย normal จะใช้ไม่ได้นะ ก็คือที่ทำเดียวคือฆ่ามันอย่างเดียว อืม นี่เหมือนกัน มันเป็นหมด แล้วทำไมใน อีกเครื่อง ในเมื่อก่อนทำได้ โอเคนะ รอมันเกิดไปเรื่อย เฮ้ย เป็ดมา นะขยายพันธุ์ยังไงนะน้องไข่มันมีหัวใจอะไรมีลูกหัวใจทั้งคู่นะ แล้วมันก็จะเกิดมีเด็กตัวเล็กๆออกมานั่น เป็นชุดเลยเนี่ย นี่ นี่เป็นของหนึ่งแปดหนึ่งกับกรีและทาง เอ็น พี ซี พวกเนี้ย นี่นี่มาแล้ว เยโต้ เราจะแยกออกนะครับ ก็มาดูกันแล้ว โอเคนะ โอ้โอ้แหลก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  จะแยกออกกันเนี่ยคือจุดของ Iron Golem เนี่ยมีสามข้อครับ หนึ่ง ห้ามไปตีเขาสองห้ามตี เอ็น พี ซี หรือห้ามฆ่า ถ้าเราฆ่า เอ็น พี ซี ไป Iron Golem มันก็จะฆ่าเราตลอดกาลมาหมู่บ้านนี้ยังไงก็จะฆ่าเราเนี่ย มันจำได้ครับว่าใครเป็นคนฆาตกร เอ็น พี ซี อืม นะ ก็มีทางเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ จากการรอดตายของโกเลมเนี่ย ที่เราไปฆ่า เอ็น พี ซี ใช่ปะ โกเลมมันฆ่าเราต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเรามากลับหมู่บ้านคือเปลี่ยนชื่อนั่นแหละ แล้วกลับเป็นชื่อใหม่เดี๋ยวกลับเปลี่ยนชื่อของตัวเองเป็นชื่อใหม่ นะ แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก แล้วข้อที่สามคือห้ามทุบบล็อก ห้ามทุบบล็อกพวกนี้ให้แตกครับ Iron Golem คิดว่าเราอะจะไปทำลายหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วมันก็จะมาฆ่าเราโอเค สาธิตให้ดูนี่เดี๋ยว คือจุดเกิดมันอยู่ไกลอะ จะสาธิตอะ ก็ไปลองทำกันเองก็แล้วกันครับ เกิดอยากทำนะ ไปทดสอบกันเลย ก็ ภาคเดี๋ยวจะให้ดู นี่นั่นนะ เดี๋ยวเสียงมันจะเบาหน่อยเพราะไมค์ผมมันช็อตนะ ในคลิปเนี่ย อืม โอ้โห คือผมไปเล่นเกมในขั้นในคอมไง แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะ ถึงก็มีแต่ Attack on Titan The Movie นี่ไงพาทอนแบบสร้างสอง เนี่ย เนี่ย ไอ้
และฉันก็รู้สึกตัวไปหาก็ดังตั้งนาน
ไปฟ้า ตก เจ็ดตก เดี๋ยวคือฟาร์ม เอ พี ซี ไอ้ฟาร์มโกเลมอะ ลงมาเป็นเล็กๆนะฮะ แต่ผมจะไปสร้าง เพราะ ภาคนี้ไม่มีอะไรมาก มีเพียบเพียบ ตัวเอาไปแค่นี้ก็บ๊ายบายนะ